สวัสดีครับ กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะมะยูสคาร์นั่นเองนะฮะวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะฮะ SUV crossover หน่อยนะครับใครที่ชอบสายสปอร์ตนะฮะ SUV สายสปอร์ตนะผมขอแนะนำคันนี้เลยนะครับเป็นเจ้าตัวนะครับ Mazda CX-30 นะครับเป็นตัว 2.0 SP นะครับ Sunroof ปี 2020.21 นะฮะคันนี้เป็นตัวท็อปสุดสีขาวด้วยนะฮะสวยๆเลยนะครับนะสวยๆเลยนะฮะแล้วก็คันนี้ป้ายทะเบียนนะฮะ ตัวเลข 2 ตัวนะฮะ48 นั่นเองนะฮะนะราคาค่าตัวคันนี้ป้ายแดงนะเป็นล้านเลยนะตอนนี้นะครับเปิดอยู่ที่ 659,000 บาทเท่านั้นเองนะครับเครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกรถบัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถออกได้นะครับ นะสำหรับใครที่กำลังมองหานะครับ Mazda CX-30 นะเผื่อเป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งนะฮะได้เป็นตัวท็อป sunroof นะฮะได้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับแล้วก็ได้เป็นสีขาวด้วยนะฮะคันนี้เลขไมล์แต่ถนนอยู่ประมาณ 120,000นะครับเครื่องยนต์เบนซินนะฮะ 2.0 นะครับอ่ะก่อนที่เราจะไปชมนะฮะรบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าเจ้าตัว CX-30 คันนี้น่าสนใจยังไงนะครับแล้วก็มีอะไรนะฮะที่นะฮะตอบโจทย์นะฮะสำหรับลูกค้าหรือเปล่านะฮะตามชมได้เลยครับ นะคันนี้ราคา 659,000 นะครับก็โฉมนะฮะก็จะดูสปอร์ตนะฮะมาด้าแน่นอนนะฮะของเขาจะดูสปอร์ตอยู่แล้วมาพร้อมนะฮะไฟหน้าที่เป็นนะฮะไฟหลอดแก้วแบบนี้นะฮะ daytime ก็จะวงๆนะฮะเหมือนคล้ายๆไฟของBM นะครับนี่เลยนะฮะแล้วก็มีเซ็นเซอร์มาให้จากด้านหน้าแล้วก็นะฮะกระจังหน้านะฮะก็จะเป็นตัว นะกระจังหน้าสีดำ piano black นะฮะดูหล่อๆแบบนี้เลยโลโก้นะครับมีกล้อง360องศามาให้นะฮะอันนี้โลโก้นกบิน นะครับผมสวยๆเลยนะฮะเห็นไหมตัวรถสวยจริงๆนะครับได้เป็นสีขาวตัดดำนะชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะฮะ คือรถอันนี้เดิมๆนะไม่ได้โหลดสภาพเดิมจากโรงงานเลยนะฮะ นะครับผมนี่ตัวรถคือ สีเสือต่างๆบางๆนะฮะเป็นสี white pearl นะฮะสีขาวมุกนะครับมาพร้อมกับตัวยางนะฮะ Bridgestone นะฮะปี 2020 นะครับ นี่เลยนะฮะในส่วนตัวยางนะฮะเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ นะล้อแม็กนะครับจะเป็นล้อแม็กนะครับ เดิมโรงงานนะฮะ นะเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะครับผมดิสเบรกนะฮะเป็นล้อแม็กขอบ 16 นะฮะคันนี้นะฮะไซส์ยาง 21560 R16 นะฮะช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างไม่แน่ใจว่าเป็นโช้คเตอินหรือเปล่านะครับนะสีเขียวๆแบบนี้นะฮะ นะ นี่นะครับหน้าร้านนะฮะเราเปิดขายอยู่ที่ 685 นะครับ พิเศษสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้นะ ส่วนลดไปเลย 30,000นะครับ กระจกเดิมนะครับ นะแล้วก็ภาษีเดี๋ยวต่อให้นะครับนะ นี่เลยนะครับ กระจกพับปรับไฟฟ้านะครับ กระจกพับปรับไฟฟ้าให้แบบนี้เลยนะครับ มีในส่วนของตัวนะครับ blind spot มาให้นะฮะแล้วก็ตัวนี้อย่างที่ผมบอกนะฮะเป็นตัวสลูปมีสลูปมาให้นะครับ นะรอบตัวรถนะฮะสีเสือต่างๆนะครับ ไม่มีเพี้ยนเลยเห็นไหมนะฮะสวยมากดิสเบรก4ล้อแล้ว นะครับจานเบรกหน้าจะใหญ่กว่าจานเบรกหลังนะครับ คือขับดีมากนะกล้องอย่างที่ผมบอกมีกล้อง360องศามาให้นะครับกุญแจ keyless นะครับ แผงประตูนะฮะ sealer ต่างๆเดิมๆเลย นะฮะเพื่อนๆ sealer เดิมๆนะครับ แล้วก็เขาดีไซน์สวยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นวัสดุพลาสติกนะครับนะดีไซน์ดูแบบสปอร์ตมาก ตรงนี้นะฮะเพื่อตอบรับกับตรงนี้นะฮะ ดูสวยแล้วก็ลำโพงจะเป็นของนะครับเครื่องเสียง Bose นะครับเครื่องเสียงดีมากนะครับ นะพอได้มันเป็นตัวท็อปแล้วคือออปชันคือเยอะมากนะครับน็อตเนิร์ดต่างๆ ไม่มีขยับนะครับเพื่อนๆนี่เลยนะฮะ scuff plate ติดมาให้ตัวน็อตแก้มเดิมๆนะฮะนะแดชบอร์ดก็จะเป็นแบบ soft touch นะครับแอร์จะเป็นช่องแบบนี้นะผมชอบนะการดีไซน์นะฮะของ Mazda เนี่ยคือสวย นะฮะสวยหรูนะครับผม นี่เลยนะฮะ นะตัวนี้ก็จะมีนะครับบัวตัว iDrive นะฮะติดมาให้นะครับเกียร์ออโต้นะครับนะเป็นแบบถุงดูหรูมากนะฮะ นะแล้วจะมีจอตรงกลางมาให้นะครับเป็นมีออโต้โฮเบรกมือไฟฟ้ามีโหมดสปอร์ตมาให้นะครับนะ นี่สวยๆนะครับ ตัวนี้ก็เลื่อนนะฮะเปิดสลูป นะฮะหล่อเบาะจะเป็นเบาะหนังนะครับ หล่อจริงๆนะฮะใครที่แบบชอบ SUV ทรงสปอร์ตแนะนำเลยนะครับ แนะนำเลยด้านท้ายนะฮะ ดูด้านท้ายนะครับ นั่งสบายนะครับนะ นั่งสบายเลยนะครับ นี่นะฮะ นี่มีช่องแอร์มาให้นะครับพวงมาลัย multi นะครับ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้น นะครับ ใครที่สนใจนะฮะก็ลองติดต่อหาผมได้เลยที่เบอร์ 0843848404 แล้วก็ด้านท้ายไฟท้ายนะเขาจะดูเล็กเรียวๆ เหมือนตาเหี่ยวแบบนี้นะเป็น LED แล้วนะครับ เป็น LED แล้วมีโลโก้ CX-30 มีเซ็นเซอร์มาให้นะครับ diffuser แล้วก็ท่อจะเป็นท่อคู่นะครับ นะทะเบียน 3848 นะครับ นะมีที่ปัดน้ำฝนมาให้แล้วก็ ฝาท้ายได้เป็นฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับเพื่อนๆ นี่เลยนะครับ นะสติกเกอร์เหรียญบาท มีมาให้นะครับ แล้วก็ ในส่วนของตัวน็อตนะครับ ไม่มีขยับเห็นไหม เดี๋ยวมาต่อนะครับนะตัวน็อตไม่มีขยับมีตรงนี้มาให้นะฮะที่กั้นของมาให้นะครับ นะมีถาดมาให้แล้วก็ในส่วนของตัวนะครับยางอะไหล่ต่างๆเนี่ย sub ก็จะเป็น sub ของ Bose นะครับเครื่องเสียงคือตึ๊บมากนะครับนี่เลยนะฮะประตูเป็นประตูไฟฟ้า นี่นะฮะกดแบบนี้ก็จะปิดลงเลย อ่ะเดี๋ยวไปดูนะครับ ฝั่งคนขับนะฮะกุญแจนะครับ กุญแจเป็นแบบนะครับในส่วนของตัว keyless นะฮะนี่ลำโพงจะเป็น Bose นะฮะกระจกไฟฟ้านะครับ central lock นะครับเบาะฝั่งคนขับจะเป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้ถึง8ทิศทางนะครับ อ่ะนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับมีโหมด iStop TCS นะครับ Parking Sensor นะครับอันนี้ก็คล้ายๆ Honda Sensing นะถ้าเป็นของด้านมีนะครับ Memory Set เบาะมาให้นะครับ2ชุดนะครับ อ่ะนะฮะ Push Start จะอยู่ตรงนี้ นะครับเดี๋ยวขอเอากุญแจหน่อยนะครับ กุญแจจะเป็นกุญแจเขาดูหรูมากเลยนะ แจดูหรูมากนะครับ นี่สตาร์ทรถแล้วนะฮะเรือนไมล์สวยนะฮะเรือนไมล์สวย นะครับกล้องเวลาเราสตาร์ทนะฮะกล้องจะโผล่มาเลยนะครับเป็นตัว นะครับ360องศานะฮะแอร์ก็จะเป็นระบบ Dual Zone นะฮะแยกอิสระซ้ายขวา นะครับผม นี่เลยนะฮะ น่าสนใจนะโซลุงสลูปใช้ได้นะฮะนี่ใช้ได้ปกตินะครับ นี่เลยนะฮะใช้ได้ปกติ นะฮะ ผมบอกได้เลยว่ามันตอบโจทย์นะสำหรับลูกค้าที่แบบนะฮะชอบรถสไตล์ SUV ที่แบบทรงสปอร์ตนะครับ นะแล้วก็ตัวเครื่องเสียงต่างๆนะฮะก็สามารถเล่นตรงนี้ได้เลย นะเรากดปุ่ม home ตรงนี้นะครับก็จะมีนะฮะเราก็กดหมุนนะครับหมุนอย่างนี้มันก็จะขึ้นเห็นไหม นะความบันเทิงการสื่อสารต่างๆนะครับความบันเทิงก็จะมีนะฮะ อันนี้ FM นะครับเปิดเสียงไม่ได้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันหน่อย นะตัวนี้ห้องเครื่องเป็นยังไง นะครับ ตัวเครื่องอย่างที่บอกนะเป็นตัวเครื่องเบนซินนะฮะ 2.0 นะครับผม นี่เลยนะฮะเป็นตัวเครื่อง Skyactiv นะฮะตัวน็อตไม่มีขยับนะฮะห้องเครื่องบอกได้เลยว่าสตาร์ทนิ่งมากนะฮะนิ่งมากเลยนะครับ สวยๆนะครับ นี่เลยนะฮะแผ่นมอกต่างๆอยู่ครบแผ่นฉนวนกันความร้อนนะครับไม่มีลุ่ยไม่มีหลุดลอกแล้วก็นะแผ่นซับตรงนู้นนะครับ สวยเลยนะฮะคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะจัดไฟแนนซ์ได้นะฮะหรือว่าจะซื้อสดก็ได้นะฮะก็ลองติดต่อกันเข้ามานะครับที่เบอร์ 0843848404 หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันก่อนได้นะครับเราเปิดทุกวันเวลา 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับนะร้านตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 64 นะครับมีนบุรีกรุงเทพนะฮะยังไงก็ขอฝากกับเจ้าตัว Mazda CX-30 นะฮะ 2.0 SP ปี 2020.21 ด้วยนะฮะ 659,000นะครับ ติดต่อมาได้เลย ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ผมมะยูสคาร์ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ